โยนหน้าตาไม่น่ากินไหมอ่ะ มันเนี่ยไม่ร้อน
มีอร่อยว่ะ
อร่อยจริงไหมอ่ะ
มันเหมือนกะละแมไอติมจะเป็นกะละแมอย่างหนึ่ง
ไม่เจ๊มาตรงกลางไง
ร้อยอย่างนู้น
รสจริงไหมอ่ะ
ร้อยจริงเนี่ยไม่เคยกิน
แต่เรามีเหม็นควันเป็นนิดนึง
มันไม่กว่านิดนึงหรอกนี่ปกติมันจะอร่อยกว่านี้
อุ้ยอร่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาเลยโอเค
อร่อยมากเลยครูพี่ แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากสั่งไปทานทำไง
มีอยู่ช่องทางใน TikTok อยู่ขายใน TikTok ขายใน TikTok อยู่เหมือนกัน
ฝากมาด้วยนะคะใครเห็นคลิปนี้นะคะอยากกินนะคะหนมดูบางบวงนะจิ้มที่ตะกาเขาว่าเป็นไงไก่พ่อบอกเองเนี่ย เติ้ลมีเมียยัง
เมียผม
มีไหนสิ
คนเดียวป่ะ ไปได้จับหัวเลย
แหว ไอ้ปอกเปลือก
ฮะ
เติมมา เอาสิจะกลางเหนืออีสานใต้กูว่า